ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ
ไปตลาดค่ะ
ตลาดบางสะเลดนะ
ตลาดบางสะเลดบางสะเลด
มันมีขายอาหารทะเลเยอะแยะเลยที่นี่ ไปดูกัน
ไปตลาดนี่คือคิดเห็นแต่ของกินนะคะ
<laughs> นี่ไง เราอยู่ที่เทศบาลตำบลบางสะเลดนะ ดูกัน
มาดูของกิน
มาดูของกิน
ร้อยหนึ่งไม่ขาย
อุ้ยข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่มากินเหรอ
อ่ามีแค่นี้เหรอตลาด
เออ
อันนี้เหมือนเป็นตลาดนัดไหมอะไร
นี่ไงสาคู สาคูเอาปะ
อ๋อไม่เอา โอ้ปลาดูปลาเขาก่อนไม่รู้เลย
ปลาอะไรอ่ะ อ๋อ
เออ
<laughs>
ไม่ต้องต้องอยู่ทั้งวันนะวันเนี้ย
อ๋อ
อุ้ยปลา
นี่ก็ปลาสิ
ดูปลาดิ
อ้าวจบแล้วเหรอ เท่าไหร่คะ
อ้าว
มันไม่ค่อยมี
เนี่ยซีฟู้ด ยังไม่เปิดนะ อ๋อเป็นแบบแถวบ้านเรานะ
อืม
คือเลือกแล้วก็เขาก็ไปทำให้ได้
โอ้ยยังไงกั้ง กั้ง
เออแถวนี้ก็
กั้งใหญ่
อาหารเยอะอยู่นะซีฟู้ดอ่ะเนี่ยดูดิ ภาคนู้นก็ใช่ เป็นไงบ้างตลาดเทศบาลตำบลบางสะเลด
ได้ข้าวมันไก่มา
ห่อหนึ่ง <laughs> คิดว่าจะได้ถ่ายตอนเขาสับไก่เขาบอกว่า
ห่อหนึ่ง
ทำเตรียมไว้แล้ว
มันอันนี้ไง มันไม่ค่อยมี
ยังเช้าอยู่มั้ง
อะไรที่เราอยากกินไง เราไม่ได้กินยากนะ แต่แค่เราเลือก <laughs> บางทีอะก็
แต่ว่า
ก็เหมือนไม่ได้เป็นคนกินยากนะ แต่ว่าบางบางทีก็กินยากอยู่ต้นอะไร
อาหารทะเลเยอะนะแต่เขายังไม่ได้ตั้งร้านคิดว่าขายตอนเย็น
ใช่ ตอนเย็นๆหรือว่าบ่ายๆนะ
ๆเออบ่ายๆแล้วก็เริ่มตั้งแล้วอืม แถวนี้ก็ที่กินดีนะเพราะนั้น คล้ายๆสมุทรสาครบ้านเราอ่ะเออ เพราะนั้นก็มากินแถวนี้ก็ได้ ไป ถึงแล้วจ้าที่ไหนนะ
หาดหาดอะไรนะคะ
หาดบางสะเลดจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ไปอ่ะมันลงหาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลทั้งหมด แบบเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นสวนสาธารณะอยู่ด้านหลัง
วันนี้วันศุกร์คนน่าจะไม่เยอะ
เออแล้วก็ตรงนี้มีหาดแล้วก็ข้างหน้าถ้าเราเดินเดินไปหน่อยหนึ่ง พาไปเดินดูทะเล นี่ทะเล
ไม่ค่าเต็นท์มันร้อยหนึ่งก็ถูกแล้ว
เออเนี่ยทะเลเห็นไหม
ใช่อยู่แล้ว นี่ทางลงไหม
เออเดินดีๆนะ
สายเข้ารองเท้าเหรอ
ทะเลถ้าฟากซ้ายเนี่ยเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็ถ้าข้างขวาเนี่ย เป็นพัทยา นั่นน่ะพัทยา จะมีตึกสูง อึ๊บโอ้โหลงยากมากเลยทุกคน อุ๊ยน้ำใส
เล่นได้นะอันเนี้ย
น้ำใสแต่มีขยงขยะนะแต่ใส
เออมีขยะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะจำได้ว่าเมื่อก่อนคือน้ำไม่ใส <sighs> หรือเป็นช่วงเป็นฤดู ไม่ใช่คนแถวนี้แล้วด้วย นี่นะฮะฝั่งนู้นเป็นเมือง ถ้าดูฝั่งซ้ายเนี่ยอันนี้หมอก เห็นไหมเจ้า นี่หมอก
ไหนหมอก
นี่ไงที่เห็นเนี่ยบนภูเขา
ไม่ใช่เป็นเมฆ
อืมแต่ถ้าเกิดดูฝั่งขวาหมอกหนากว่าฝั่งซ้ายอีก อันนั้นบอกใช่หมอก <laughs> อันนั้น
ฝุ่น
ควันพิษ <laughs> ฝุ่น <laughs> พี เอ็ม
เนี่ยปูมันอยู่ในนี้เปล่าเนี่ย
เออไหนปู เนี่ยรูปูอ่ะ
รูปูหรือรูงู
คุยมาเจองูไหมอ่ะกลัวงูนะ
แต่มันลึกนะ
ลึกเหรอ แล้วไปแกล้งมันทำไมอ่ะมันอยู่บ้านดีๆมันพักผ่อน
ไม่ได้แกล้ง
อืมเดี๋ยวยังไงน้ำก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้ว ถ้าเอาน้ำหยอดมันก็จะหนีใช่ป่ะเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าแบบน้ำขึ้นก็ต้องออกจากบ้านอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แต่จริงๆเปล่า มนุษย์แกล้งซะ <laughs> เอาน้ำหยอด
จริงถ้าไม่อยากขุดปูก็ต้องเอาน้ำหยอดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมา
เออมันก็จะคิดว่าน้ำท่วมใช่ไหม น้ำขึ้นถึงเวลาหาอาหารแล้วจ้าหมดเวลานอนแล้ว ขยันได้แล้วจ้า <laughs> น้ำถึงหัวเข่าแล้วจ้า <laughs> อย่างนี้ใช่ไหม อ่านี่คือ บางเสร่นะ เงียบสงบดีถ้าเทียบกับพัทยา อืมและจริงๆถ้าเรามีสตังค์เรามีบ้านอยู่ตรงนู้นนะที่ติดทะเลอ่ะน่าจะดีเลยเห็นมีประกาศขายด้วยนะ แต่สงสัยจะขายแพงหนักหนักมาก
อืม
<laughs> ติดทะเล อ่ะไป ถ้าใครจะมาเที่ยวตรงนี้ไปที่สวนสาธารณะบางเสร่นะฮะ ถ้าเอา จี พี เอส นำไปมันจะนำไปที่อะไรอะ คอนโด <laughs> แล้วเข้าไม่ได้ เข้าหาดไม่ได้เป็นหาดส่วนตัวทั้งหมด ปิดคลิปแล้ว
หิวข้าวแล้วทุกคนขอขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
อืม
หิวข้าวมาก
กินข้าวแล้วจ้า
ไม่ได้กินข้าวกินส้มตำ
กินส้มตำ ข้าวอ่ะกินนี่